วันอังคารที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสมพศ กวางแก้ว ผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการรับรองมาตรฐานแรงงานไทยระดับสมบูรณ์ ครั้งที่ สี่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมชั้น สิบห้า สำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน โดยการประชุมผ่านทางวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ คณะอนุกรรมการประกอบด้วย ผู้อำนวยการสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน ผู้แทนจากสำนัก กองที่เกี่ยวข้อง องค์การนายจ้าง องค์การลูกจ้าง มหาวิทยาลัยมหิดล และผู้ทรงคุณวุฒิ ร่วมพิจารณารายงานการประเมิน ที แอล เอส แปดพันหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีผู้ประเมินจากบริษัท เอส จี เอส ประเทศไทยจำกัด เป็นผู้นำเสนอรายงาน ที่ประชุมมีมติให้เสนออธิบดีอนุมัติให้การรับรองจำนวน หก แห่ง ยกระดับคุณภาพชีวิตลูกจ้างจำนวน สองพันสองร้อยห้าสิบสี่ คน คิดเป็นมูลค่าส่งออกประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท สถานประกอบกิจการนำใบรับรองไปขอใช้ตราสัญลักษณ์ ทีมาร์ค จำนวน สาม แห่ง กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน